เอาแตงมาลงตินเห็นว่าเจ้าว่ามันปลูกบักอันต้นหอมไว้นี่มันมาบ่ให้ข่อยก้นจังไดหลุมบักต้นหอมนี่หั่น
บ่ เฮ็ดนี่บ่
ปลูกได้3 มื้อแม่เออ
โอ้เกิดแล้ว
เกิดแล้วแม่นี่แม่นี่แม่บ่ก้นจังไดเจ้าว่า
โอ้
มันเป็นพืชอยู่นี่
โอ
มันแกน้หมองไหนมันก็ปลูกหั่นเขาก็ได้มาก้นให้มันปลูก
ที่มาดูคักดูเนี่ยคักแท้
เอาบ่ดูก็ว่ามันชู้ขันหอมติ
เนาะ ดูเบิด
แม่นไปอยู่วันโน้นคือคนขี้ขลาดซื่อๆเด้พักผ่อน
เออบัดมาอยู่นี่ว่าซั่นบ่เบิดแนวเฮ็ด
เฮ็ดซอยมันซื่อๆเฮ็ดอีซอยอีน้องนั่นล่ะมันเมียมันสิใกล้สิมันสิตายแล้วอีทองอินน่ะ
โอ้ยอยากก็บ่ตาย
หัวกระถางกันแท้ให้บัดนี้สิเอาบัก กล้วยแล้วมาปลูกหม้องเอี้ยถางพอดีสิเอายามาฉีดว่าซั่น
เออ แต่ว่าปลูกกล้วยหลายๆโลด ปลูกกล้วยหลายๆดี
โอ้ยจะสิปลูกไว้หยังหลายกินบ่ชนะกัน
โอ้ยขายซั่นแหม ร้านค้าเขาเจ้าถามหาเพิ่น
มันบ่มีอันมันบ่
ถามหากล้วย
มามันบ่เฮ็ดมันเฮ็ดบ่เป็นเมื่อวานนี่ไอ้คุ้มยกโซลาร์เซลล์ขึ้นมันหักลงใส่ดิน
อืม
มันบ่จักเฮ็ดน้องเขยมันเฮ็ด จังไดเฮ็ดจังไดว่ามีหลักมีแรงโอ้ยยายฟันต้นคอยเอาพุ่นนั่นดอกไปเอาบอกมันน่ะ
อืม
เอามาเฮ็ด เจ้าว่าให้คนอะไรบ่นั่น
คนอยู่แต่ว่าหม้องย่างเจ้าอย่าไปกลมันเมียซื่อๆก็จังไว้ถ้าย่างคือเก่าล่ะเพราะว่ามันมีหม้องย่างลงไป
ว่าสิเฮ็ดคู่แตงไหมนี่ไหม
เออนั่นล่ะหม้องย่างจั่งซี้เจ้าก็อย่าไปกลก็จงไว้ถ้าย่าง
คนหมดเลยมันหญ้าสิเกิดปีนแผ่นดินเลย
หม้องย่างมันบ่เกิดดอกเจ้าก็เมียแรงหลายตื่มกันซื่อๆ
บ่
โอ้ เว้ากับคนดูวันนี้ เว้ากับคนดูวันนี้ บ่คือเว้ากับคน
จ้างหารถก็บ่ได้เนาะอีต้องอินไปจ้างรถเขาได้เขาบ่กล้าออกบ้านเขาย่านเขาติด
บ่มีผู้ใดกล้าออกบ้านดอก
อีต้องอินมันก็ก้นปูที่คนบักแตงมันต้องสิซักข้างบัดนี้มื้อเว้นสิไปซักข้างบักแตงนี่กำลังสิออกมือบัดนี้
โอ้
อยู่หลังโค้งจะไปเบิ่งแน่
สิไปเบิ่งอยู่
มันหาต้องลงไปไหมเจ้าลงไปหามันโดดไป
จ้า แกขนมให้ อีชาโคว่าหั่นซั่นดอก
มันถ้าคือตอนน้ำเจ้าละขนมอ่ะ
เออ
มันมากินข้าวอยู่หั่น
โดน มันบ่แม่นโดนๆค่อยมาหามันบัดนี้อั่น มันฝนตกมันมาบ่ได้
มันก็นอนนิ่ง
จ่อยคักจ่อยแน่
เมื่อวานเขา ต้มให้มันอยู่
แต่บักอันนั้นบ่กิน
อีเอเอา ข้าวต้มมากก็เลยเคยให้มันถุง
อัน บักอันนั้นบ่กินนำหมู่เด้บักขี้กระตึกบ่กินเด้
ขนม
แม่นบ่กินจักเที่ย
ว่ามันเครียดติ
เอามาให้เขาก็ให้มันกินทั้งสองโตตอนบ่กินกินแต่อีชาโค
มันเคยกินขนมนะมาจน
เออชาโคกินขนมเห็นหน้าเฮานี่รู้เลยมาหาเลยแต่ว่าบักอันนั้นก็แล่นมาแต่บ่กิน โอ้ยคนดูคนมันวันนี้ ดูคักดูแน่
แกง วันนี้เจ๊ก็เดินยังมาลงแล้ว
เออ
เขาก็ว่าเฮ็ดน้ำพัก เอายังมาปลูกก็ได้ที่บ่
เออเอาหยังมาปลูกก็ได้เฮ็ดแปลนแล้ว
มันหกแม่นี่แม่น้ำแม่
อืม
มันว่ามันอยากได้หน้า อยากได้จากงานหนึ่งเสียวแมงดามาปล่อย เอาแมงดามาเลี้ยงไอ้ได้น้ำน้องสาขึ้นมา
เออคืออยู่
น้ำน้องสามันสดตุ่มๆเลย
แม่น
เออเอาผ้า
เอาเฮ็ด
เอาด่างเขียวเอาสแลมมามุง
เอาก็เอาคลองนี่เด้เลี้ยงใส่คลองนี่เด้ คลองนี่เด้
ห้องอยู่มันเอาเป็นงานเฉพาะได้ไหม เขาก็ต้องแอมต้องมุ้ง
โอ้
ปลาน้อยมาให้กิน เอาสแลมมามุ้งเลย แอมด่างเขียวเราก็สแลมมาลง
โอ้
สูบน้ำใส่ให้มันจักอันท่วมหลังตีนเฮา
โอ้ ดีนี่แหละเนาะ
ไปเอาแมงดาอยู่ตลาดห้วยเดียพุ่น
เออ เอามาปล่อย
สั่งเขามาเลย
ดีดีดี